สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง One One Asia มาดูความประทับใจของผู้นำต่างประเทศ ที่มีต่ออาหารและวัฒนธรรมของไทย ในช่วงการประชุมเอเปกที่ประเทศไทยกันบ้าง อย่างนายลีเซียนลุง นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ที่ได้โพสต์ภาพประทับใจในระหว่างการประชุมเอเปก โดยภาพแรกเป็นภาพเมนูอาหารของไทย ที่นำมาเลี้ยงผู้เข้าร่วมประชุม พร้อมระบุข้อความว่าเป็นอาหารไทย อาหารเรียกน้ำย่อย ที่สร้างสรรค์และสวยงามมาก มีการผสมผสานโลโก้ของงานเอเปก 2022 และประเทศไทยได้อย่างลงตัว นอกจากนี้ยังมีภาพลอยกระทง หุ่นกระบอก โขนและหนังใหญ่ พร้อมระบุข้อความว่า วัฒนธรรมไทย และการต้อนรับขับสู้จัดแสดงอย่างเต็มรูปแบบในบริเวณสถานที่จัดงาน สำหรับเมนูงานเลี้ยงอาหารค่ำผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกนี้ นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า เมนูในงานเลี้ยงอาหารค่ำผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกนำเสนอสุดยอดอาหารไทยของดีทุกภูมิภาค เมนูอาหารทุกจานเป็นไปตามแนวคิดหลักของการประชุม คือ Open Connect Balance ดังนี้ Open เปิดประสบการณ์สู่อาหารไทยทุกจาน เป็นอาหารเมนูฟิวชั่นที่ออกแบบอย่างพิถีพิถัน ผ่านความหลากหลายของสีกลิ่น และสัมผัส ซึ่งมั่นใจว่าอาหารที่นำเสนออย่างประณีตนี้ จะสร้างความพึงพอใจให้กับผู้นำเอเปกคู่สมรสและผู้เข้าร่วม 2. Connect เชื่อมต่อท้องถิ่นไทยกับทั่วโลก การทำอาหารนี้สร้างขึ้นโดยการจัดหาสิ่งที่ดีที่สุด ส่วนผสมที่มีคุณภาพจากภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และไปจนถึงภาคใต้ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในดินแดนที่มีอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ความอุดมสมบูรณ์และเอกลักษณ์ของผลิตผลและวัตถุดิบไทย ไทยเป็นหนึ่งในผู้นำเศรษฐกิจ การส่งออกอาหาร และเป็นที่รู้จักในนามครัวของโลก 3. Balance สร้างสมดุลระหว่างโลกและผู้คนผ่านการนำวัตถุดิบ มาจากโครงการหลวง วิสาหกิจชุมชน และฟาร์มในท้องถิ่น ส่งเสริมให้ผู้คนและชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้ เป็นการยกระดับความเป็นอยู่ของคนไทยและครอบครัว พร้อมกับการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ครับประเทศไทยมั่งคั่งไปด้วยวัฒนธรรมที่หลากหลาย กลายเป็นแหล่งนำเงินเข้าประเทศได้อย่างมหาศาล โดยเฉพาะอาหารไทย ไม่ได้มีดีแค่อิ่มเท่านั้น แม้จะเป็นแค่อาหารชิ้นเล็กๆ แต่ด้วยความละเมียดละไมก็ได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ได้รับประทาน และนำไปบอกต่อ ซึ่งนี่แหละครับที่อาหารไทยดังไกลทั่วโลก จนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในระดับโลกไปแล้วครับ